ก่อนจะมาเจอเธอ เจอแต่ความทุกข์ใจ ไม่ว่าวันไหนไหน ก็ทุกข์ใจได้ทุกวัน ทุกอย่างก็ยังเดิมเดิม ไม่ต่างไปจากเมื่อวาน แต่เมื่อเธอรักฉัน มันเหมือนคืนวันเปลี่ยนไป มีแต่วันสุขวันสุขวันสมใจไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวันไม่มีวันเศร้าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์สบตากันก็เป็นวันสุขแล้ว เจ็บก็มีคนดูแล เหนื่อยก็มีคนเห็นใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ร้องเพลงได้ทั้งวัน รถติดก็ได้คุยกันนาน ฝนตกก็เปียกด้วยกัน ตั้งแต่เธอรักฉัน มันเหมือนคืนวันเปลี่ยนไป มีแต่วันสุขวันสุขวันสมใจไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวันไม่มีวันเศร้าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์สบตากันก็เป็นวันสุขแล้วจะวันอะไร ฉันก็สุขใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบรถ BANZ A180 นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้านะคะ ก็โอนจองออนไลน์มานะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะ ว่าเพราะอะไรนะคะถึงตัดสินใจโอนจองซื้อรถออนไลน์กับเราคะลูกค้า
เห็นเต็นท์ใหญ่ครับ แล้วก็เคยเห็นเฮียเขาอยู่ใน TikTok ที่ให้ความรู้เรื่อง ดูรถอะครับ แล้วก็โอนจองไม่แพงครับ
นะคะ โอนมาจองรถซื้อสดไปเท่าไหร่ คะ
FC TikTok FC TikTok ครับ
1,000 บาทครับ
FC TikTok นะคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ตามมาถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็วันนี้มารับรถนะคะ เป็นไงบ้างคะประทับใจไหม
สวยครับ ถูกใจครับ
นี่
ราคาไม่แพงครับ
การันตีจากผู้ใช้จริงเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงที่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ลูกค้าบ๊ายบาย